เออกินอะไรเผ็ดไส้ทะลุทะลวงหมดเลยน่ะฮะบีมอ่ะลองกินให้ดูหน่อยสิลองกินให้ดูหน่อย
โอ้ จะเข้าโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ย กินอะไรแดงจังเลย ฮะ แดงแจ๋ๆเลย
เขากินเลือดเขากิน
เออต้องกินแบบนี้นะปีชาพลเนาะ แดงจะแลกแจ๋ๆเลยดูสิ
ไม่ชอบกินพริกหนูแค่ชอบกินลาดเขียว24ถุงแค่นั้น หนูชอบกินลาดเขียว24ถุง เกมมันก็ลดไปเลยนะ
โบนัสเธอทำอะไรอ่ะ
บีมเขาอยากกินพริก จ้างให้หนูตักให้อีก
ไม่มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วมันกินแต่พริกน่ะฮะ ฮะ
จะไหวเหรอไปบอกครูนำดาวให้ไหม
มันเผ็ดมากเลย
ไม่เผ็ด
Spicy spicy พูดสิ spicy
สไปซี่
spicy คือเผ็ด
ไม่เผ็ด
spicy คือเผ็ด
เผ็ดไม่สไปซี่ค่ะ
ฮะ เฮ้ยลำไส้ทะลุทะลวงเลย spicy เนี่ย เอ
I am in ปทุมวัน
อ